สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มา เก็บภาพรายละเอียด การบริหารจัดการฟาร์มนะครับ บ้านไอฟาร์มแพะ สามร้อยยอดนะครับอำเภอและก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับมาเยี่ยมชมมาเก็บข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ ฟาร์มแพะนะครับ บ้านไอฟาร์มแพะครับ การจัดการฟาร์มนะครับ การบริหารจัดการ เรื่องของข้อมูล ตลอดทั้ง การดูแลเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การดูแลแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็การจัดการเรื่องของ ลูกแพะครับ การให้นม การบำรุงหลังคลอด การจัดการเรื่องโรคแพะนะครับ แล้วก็การจัดการเรื่องของการถ่ายพยาธิ จัดการเรื่องของความสะอาดนะครับ มาตรฐานฟาร์มปลอดโรค แล้วก็ทั้งประวัติของแพะแต่ละตัว ซึ่งเราจะมีข้อมูลของแพะแต่ละตัวนะครับ เก็บเป็นข้อมูลเฉพาะ ทุกตัวที่เรานะครับเกิดที่นี่นะครับ แล้วก็ทั้งรายละเอียดต่างๆ ข้อมูลสามารถที่จะอ้างอิงได้เลยว่าแพะตัวนี้เกิดวันที่เท่าไหร่ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ พ่อแม่พันธุ์คือสายอะไร ตลอดทั้งความสมบูรณ์นะครับ ทั้ง สุขภาพแพะนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงณปัจจุบันนะครับ ว่าแพะแต่ละตัวนั้นมีสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้จะมาเก็บรายละเอียด จะมาปรึกษาพูดคุยกับทางที่ปรึกษาฟาร์มนะครับ รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับฟาร์มแพะ การจัดการของบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ ความเป็นมาตรฐานฟาร์ม การดูแลนะครับ เพื่อส่งต่อ สำหรับนักเลี้ยงมือใหม่ แล้วก็นักเลี้ยงแพะมืออาชีพนะครับ ว่าเราดูแลจัดการแพะอย่างไร วันนี้มาสัมภาษณ์พี่สาธิตนะครับ ที่ปรึกษาฟาร์มแพะบ้านไอฟาร์มแพะ สามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวัสดีครับพี่สาธิตครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่การ
ครับ พี่สาธิตนี่เป็นที่ปรึกษาของฟาร์ม
ได้ครับ
แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่หรือว่าการจัดการการดูแลจัดการฟาร์มเนี่ยพี่สาธิตลองอธิบายว่าเรามีการดูแลจัดการยังไงครับ
คือตอนนี้เราเลี้ยงแบบขังคอกครับ
ขังคอก
ครับคือขังคอกนี่เรา เราจะต้องแบ่ง ในโรงเรือนแบ่งเป็นแต่ละคอกคอกเพื่อที่จะเลี้ยงแพะแต่ละรุ่น พอแพะแต่ละรุ่นแต่ละอายุเนี่ยขนาดไม่เท่ากัน
ครับ
มันก็ การรังแกกันมันก็จะน้อย หมายถึงนะ แต่ว่าเราก็ต้องมี มีรางน้ำรางอาหารให้ให้เขาพอเพียงกับการกินของเขาจำนวนที่แพะ
ในพื้นที่นั้นๆไป
ใช่ใช่ และประโยชน์ของการเลี้ยงแบบขังคอกเนี่ยฮะคือ ประหยัดพื้นที่ แล้ว เราสามารถแบบถ้าเรามีพื้นที่สิบไร่เนี่ยถ้าเราบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ปุ๋ยดีๆเนี่ยเราสามารถมีผลิตหญ้ามาเลี้ยงเขาได้ถึงสองร้อยตัว
อืมครับ
ครับ แล้ว
เอ่อการดูแลแพะที่มีจำนวนมากๆที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยพี่จัดการยังไงครับ
อืม อ๋อเราเราก็แบ่งเป็นรุ่นรุ่น ตัว
อ่ารุ่นนี้หมายถึงอายุแต่ละ
อายุอายุแล้วก็ขนาดของแต่แพะ
อืม เพศด้วยไหมครับพี่
ใช่ ตอนตอนเล็กๆเรารวมรวมกันอยู่กัน
อืม
แล้วเราเราจะแยกตัวตัวทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หรืออะไรจะว่าอีกเรื่อง
อืม
ครับ
อ่าโรงเรือนที่ดีแล้วก็สมบูรณ์เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรพี่
โรงถ้าเราจะสร้างโรงเรือนโรงเรือนที่ดีที่สุดคือต้องมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก
ครับ
แล้วเราสามารถควบคุมสภาวะแวดล้อมในในในโรงเรือนได้เช่นไม่มีผ้าใบแบบนี้ฮะ
ครับ
เพื่อป้องกันลมในหน้าหนาว
อืม
กันฝน สาดอะไรแบบนี้ฮะ
อืมกัน
แล้วแล้ว
ละอองฝนด้วยกัน่ลมบางบางส่วนด้วย
ใช ใช่พอหน้าหนาวอุณหภูมิจะต่ำเราก็ สามารถโยงผ้าใบลงได้
อืมแล้วก็ค่อยจัดการเรื่องของผ้าใบ
ใช่ใช่
อีกทีหนึ่งนะครับอ่า
แล้ว การเลี้ยงแบบขังคอกนี่ เราจะควบคุมเรื่องโรคพยาธิได้
อืม
คือคือเพราะเราไม่ได้ปล่อยเข้าไปหากินเองจะได้ติดพยาธิจากไข่พยาธิจากดินมานะ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่เสี่ยงต่อการนำโรคระบาดเข้ามาในโรงเรือน
อืม ก็เราเราเอ่อสามารถจัดการในพื้นด้านล่างด้านล่างได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ด้านบนได้ด้วยด้วยความสะดวกสบายของเราในการจัดการด้วย
ใช่ ใช่ แล้วถ้าถ้าเป็นแพะขุนนะเราเลี้ยงแบบขังคอกแบบนี้นะ ระยะเวลาเลี้ยงเท่ากันจะได้น้ำหนักดีกว่าปล่อยทุ่ง
อืม
เพราะแพะเขาไม่ต้องไปหาเดินออกกำลังกายออกหาอาหาร
อื มคือเขาได้กินเต็มที่
ใช่แล้วพพลังงานที่เขาออกไปเดินหาอาหารเนี่ยคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้นั่งกินกินนอนนอนอยู่ในโรงเรือน
อืม
พลังงานส่วนนี้ก็จะไปสร้างเนื้อสร้างสร้างกล้ามเนื้อสร้างไขมันในตัวเองทำให้ทำให้น้ำหนักโตสุดดีขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้ถูกเผาผลาญ อืม อืม ก็รวมทั้งอ่าไม่มีโอกาสได้เสี่ยงต่อพยาธิด้วย
ใช่พวกพยาธิแล้วก็โรคติดต่อภายนอกเข้ามา
อืม
แล้วขี้แพะนี่เรายังสามารถเอาไปทำปุ๋ยหรือขายให้เกษตรกรเอาไปใส่ต้นไม้ได้อ่า
อืม อ่าการจัดการดูแลฟาร์มแพะขนาดใหญ่ อ่าพี่เจอปัญหาอะไรบ้างครับพี่
อ๋อที่ที่ ปัญหา ฟาร์มแพะขนาดใหญ่คือถ้าเราตั้งโรงเรือน ถ้าเราวางแผนไม่ดี คือระยะห่างใต้ถุนเตี้ยเกินไปแบบเนี้ย การที่จะไปทำความสะอาดใต้ถุนแพะก็เข้าออกลำบาก
ครับ
ทีนี้ระยะห่างที่ดีหมายถึงใต้ถุนนะฮะพื้นใต้ถุนที่ดีเนี่ยคือควรไม่ควรไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งเมตร
อืม
ถ้าให้ดีคือร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรขึ้นไปยิ่งดี
ยิ่งดี
เราเข้าไปทำความสะอาดได้ง่าย
อากาศก็จะได้ถ่ายเทดีอืม
ใช่ และพื้นโรงเรือนเนี่ยควรเป็นเทปูน เป็นรูปหลังเต่า เพื่อให้ของเสียที่เป็นน้ำไหลลงลงมาตามทิศทางที่เรากำหนดไว้
อืม ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
ใช่สะอาดได้ง่ายขึ้นและจะทำให้พื้นไม่ขัง ทำให้แห้งฮะ
อืม
แล้ว พื้นไม้พื้นคอกนะฮะ ควรควรเว้นระยะห่าง อย่าอย่าอย่าให้ห่างเกินไปเพราะจะทำให้แพะขาตกไปได้
ครับ
อาจจะทำบาดเจ็บหรือพิการได้
อืม
และในขณะเดียวกันถ้าถ้าชิดเกินไปนี่ขี้แพะก็จะไม่ไหลลงไป
อืม
ก็จะไปอุดตามร่อง ทำให้พอฉี่แล้วแต่มันก็จะเปียกนอง
นะครับ
เป็นแก๊สได้ครับ
การจัดการเนาะ
ระยะห่างที่ดีที่สุดก็คือ
อ่า
ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
ครับ
ฮะ
เอ่อการจัดการความสะอาดเนี่ย ต้องต้องดูแลยังไงบ้างพี่
อ๋อนี่ของที่ที่ฟาร์มเนี่ยเราเราจะเก็บขี้ ทุกๆเย็น
ทุกเย็นเลย
อ่าประมาณประมาณช่วงนี้ประมาณสองบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
อืม
เก็บเอาไปกองไว้ เพื่อเพื่อรอจำหน่ายให้กับเกษตรกร
อืม พี่
ฮะ
การจัดการการดูแลเนาะทั้งความสะอาดทั้งเรื่องของอากาศด้วยใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ ถ้าอากาศต้องถ่ายเทได้สะดวก
อ่าเพื่อสุขภาพที่ดีของแพะด้วยนะครับ
ฮะ
การดูแลการจัดการอย่างอื่นมีอะไรบ้างพี่แนะนำหน่อย
แนะนำทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรที่ชาวบ้านที่ที่ที่เลี้ยงไปแล้วเนี่ยฮะบังบังเอิญถ้าเกิดว่า เราทำพื้นให้เขาเตี้ยไป วิธีหรือไม่ไม่ได้เทพื้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เทปูนถ้าเราเราเก็บฝาดไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้ดินตรงบริเวณนั้นเป็นหลุมเป็นแอ่งกระทะ
ครับ
น้ำเสียของเสียน้ำฝนก็จะไปขัง
อืม
วิธีแก้ไข ได้ชั่วคราวก็คือนำแผ่นไมเนอร์ชีต
อืม
ไปปูให้เอียงไปลาดด้านใดด้านหนึ่งที่เราต้องการนะฮะ
อืม
เขาก็ก็จะไปได้ แล้วพื้นระหว่างพื้น พื้นถึงเพดานนี่ อย่างน้อยๆควรได้สักสองเมตร เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
อืม อืมสองเมตรเลยใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่แล้ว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 ถ้าเตี้ยเกินไปเนี่ย ตอนเที่ยงเที่ยงแดดลงมาเนี่ยมันทำให้แพะร้อน
อืม อันนี้มันก็มีผลใช่ไหมพี่
ใช่ พอแพะร้อนมันจะเครียดแล้วก็กินอาหารไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าถ้าหน้าหนาวลมโกกลมอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่มีผ้าม่านนะมันก็จะ ทำให้อากาศเย็น
บางทีเราก็ต้องดูสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลาไปก่อนใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ ครับหน้าฝนไปนะฮะ
อ่าอุณหภูมิเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ฮะ
เอ่อ ปัญหาที่ที่ดูแลก็เราก็จัดการได้ไม่ยากถ้าหากว่ามีอ่าความ อ่าโรงเรือนที่ได้มาตรฐานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็น
คือความสูงความ พื้นไม้และทางขึ้นก็ควรไม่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 น่าควรเกินสี่สิบห้าองศา
อืม
เพราะเพราะเพราะถ้าเกินสี่สิบห้าองศานี่มัน มันทำให้แพะขึ้นลงลำบากแล้วพอพอเขาขึ้นลงลำบากแล้วครับทีหลังก็ไม่อยากจะขึ้นต้องบังคับให้ขึ้น
อืม
แล้วเราควรมีไม้ปูเพื่อกันลื่นให้เขาด้วย
การลื่นให้เขาด้วยเนาะ
ใช่
แพะกว่า แปดร้อย ตัวที่ดูแล
ใช่ครับ
แล้วก็โรงเรือนตอนนี้มีทั้งหมดสองโรงนะพี่นะ
ตอนนี้เรามีสองโรงใหญ่แล้วก็มีโรงเล็ก
สองโรงใหญ่แล้วก็โรงเล็กอีกนะครับ
ใช่
อืม
โรงเล็กนี่ก็คือรอการพัฒนาที่อาจจะมีอนาคตกำลังจะสร้างใหม่
อืม ครับ วันนี้มาเก็บรายละเอียดกับที่ปรึกษาฟาร์มนะครับ บ้านไอซ์ฟาร์มแพะพี่สาธิตนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากพี่สาธิตด้วย ติดต่อช่องทางที่ให้ติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะได้ที่ ช่องทาง
ทางเพจ Facebook บ้านไอซ์ฟาร์มแพะ
เพจ Facebook ใช่ไหมพี่ บ้านไอซ์ฟาร์มแพะนะครับอำเภอ
ครับ สามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์
เอ้ย อาใช่ถูกต้องครับ
ครับ
และเบอร์โทร
ติดต่อทางบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเลย
ได้เลยครับ
นะครับ inbox หรือว่าสอบถามรายละเอียดเข้ามาเลย หรือว่าโทรติดต่อมาที่เบอร์พี่
ใช่ครับ ที่ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ศูนย์
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบปัญหาให้
ครับดูแลนะครับให้คำปรึกษาเรื่องของสายพันธุ์แพะด้วย
ครับ สายพันธุ์แพะด้วย
การจัดการโรงเรือนด้วย
เราอยากจะเลี้ยงเราจะทำยังไงแบบนี้
อืมมีคำ
แล้วก็มีพันธุ์เราจะเราจำหน่ายให้ด้วย
อืม
ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อะไรแบบนี้
พ่อแม่พันธุ์ที่ดีด้วยนะครับสายพันธุ์
แม่แม่แม่แพะติดท้อง
แพะติดท้องบางที
ก็ดี
ลูกค้าก็ต้องการแพะติดท้องอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ได้คือผมแนะนำเป็นแพะติดท้องเพราะว่าพ่อแม่แม่แพะนี่เราก็มีเลือดสูงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วแล้วพอที่เราผสมพ่อพันธุ์เราก็เชื้อดี
อืม
แล้วในขณะเดียวกันบางบางส่วนเราก็ใช้น้ำเชื้อ
อื
ที่มีชื่อ
ม
คือคือลูกติดท้องไปเนี่ยวัดวัดดวงไปเลยถ้าเราอยากได้พ่อพันธุ์ถ้าได้ตัวผู้
คือแม่พันธุ์ที่ติดท้องนี่นั่นหมายความว่าเราได้ลูกแพะที่ได้จากพ่อพันธุ์หลักที่นี่ด้วย
ไปทำพันธุ์ได้ ใช่
อืมแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่มาตรฐานด้วย
มาตรฐานด้วย
นะครับแล้วก็ความชัดเจนของสายพันธุ์ที่ชัดเจนเลยก็ก็คืออ่า
สอบถามที่มาที่ย้อนย้อนประวัติดูที่มาที่ไปพ่อตัวไหนได้
ประวัติเช็คประวัติดูอืม ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับพี่สาธิตนะครับที่ปรึกษาบ้านไอฟาร์มแพะขอบคุณมากครับพี่สาธิตครับ
ครับพี่ ครับพี่สวัสดีครับพี่การครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ นะครับข้อมูลดีๆทั้งการจัดการโรงเรือนการดูแลความสะอาดของฟาร์มแพะนะครับแล้วก็การจัดการสมาชิกแพะที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันนะครับเราจะจัดการยังไงถึงจะได้มาตรฐานหรือว่าปรับสภาพอากาศดูแลความสะอาดได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ชัดเจนเพื่อสุขภาพแพะที่ดีนะครับบ้านไอฟาร์มแพะนะครับแล้วก็แฟนเพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะในเมืองเลยจังหวัดเลยด้วยแล้วก็ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ด้วยนะครับฝากขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ